สำหรับราศีต่อไปนะคะได้แก่ท่านที่เกิดราศีธนูค่ะเกิดระหว่างวันที่ สิบห้า ธันวาคมถึง สิบสาม มกราคมก็ขอชาวราศีธนูท่านอธิษฐานค่ะอาจารย์สับไพ่เก้าครั้งนะคะเลือกไพ่สิบสองใบค่ะถ้าพร้อมมาเริ่มค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จากนั้นก็เลือกไพ่สิบสองใบค่ะคำทำนายนี้ค่ะเป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะไม่ได้เจาะจงค่ะว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีธนูท่านใดท่านใดรับฟังอยู่แล้วก็ต้องการดูดวงส่วนตัวเจาะเรื่องของมุมมองหรือเหตุการณ์ต่างๆก็ติดต่อเรื่องการดูดวงส่วนตัวได้ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะและท่านที่สนใจในเรื่องการเรียนรู้การอ่านไพ่ยิปซีนะคะเรียนรู้ง่ายเข้าใจง่ายใช้งานได้ทันทีค่ะอาจารย์เน้นในเรื่องของการทำความเข้าใจและการนำไปใช้งานนะคะใครสนใจเรียนรู้เทคนิคแบบอาจารย์ในเรื่องการดูดวงส่วนตัวนะเป็นไพ่ยิปซีนะคะก็สอบถามเรื่องการเรียนไพ่ยิปซีได้ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้เช่นกันค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าไพ่ชาวราศีธนูดวงชะตาของคุณเป็นเช่นไรค่ะอาจารย์จะเรียงหน้าไพ่แถวบนหกแถวล่างหกนะคะต้องบอกก่อนว่าชาวราศีธนูคะคุณเป็นชาวธาตุไฟเนาะปลายธาตุไฟด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องความใจร้อนโกรธง่ายหายโกรธเร็วคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วค่ะไวคล่องตัวค่ะนี่ความเป็นธาตุไฟ ไพ่ประจำราศีคือไพ่เชมเพลนจะสังเกตว่าชาวราศีธนูเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ไม่นิ่งเคลื่อนที่เดินทางตลอดหรือไม่ก็ช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนพฤษภาคมอ่ะเหมือนคุณจะเดินทางไปในที่ต่างๆมากมายเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมความพร้อมดีๆแล้วกันนะคะนี่คือความเป็นตัวตนของคุณเลยนะเดินทางเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลาไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่เท่าไหร่หรือสภาพรอบตัวปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนี่คือความเป็นตัวตนของคุณที่เป็นไพ่ประจำราศีและก็ธาตุกำเนิดค่ะ นี่คือหน้าไพ่คุณในครึ่งเดือนแรกเดือนพฤษภาคมค่ะเราเริ่มต้นจากตำแหน่งที่หนึ่งค่ะตำแหน่งที่หนึ่งคุณได้ไพ่สี่ไม้เท้าถ้าสี่ไม้เท้ามาเป็นเรื่องของความสุขความสำเร็จหรือเป็นเรื่องของความมั่นคงอะไรบางอย่างจากการกระทำจากสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวนะคะสิ่งอะไรก็ตามที่คุณได้ติดตามติดต่อประสานงานพูดคุยเจรจาไว้เกิดผลลัพธ์ในช่วงต้นเดือนเริ่มมีทิศทางที่ดีมีความมั่นคงมีความชัดเจนออกดอกออกผลติดต่องานงานก็สำเร็จติดต่อเรื่องการเงินการเงินก็มาเจรจาเรื่องใดๆไว้ก็มีทิศทางที่ดีมีความสำเร็จมีความมั่นคงเกิดขึ้นดวงชะตาเปิดทางในเรื่องต่างๆนั่นแหละค่ะมาดูเรื่องของการงานกันหน่อยนะตำแหน่งเรื่องการงานค่ะคุณได้อัศวินเหรียญด้านบนเป็นราชาเหรียญแล้วก็มีไพ่ห้าดาบตำแหน่งความสำเร็จเป็นเก้าเหรียญมองว่า งานมีทิศทางที่ดีมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ support เรื่องของการงานทำงานประจำอยู่ก็จะมีงานเสริมเพิ่มเติมจากเดิมจะมีในเรื่องช่องทางการงานใหม่ๆสมัครงานติดต่องานไว้ก็จะมีทิศทางที่ดีมีคนช่วยเหลือได้ทำในสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบนะคะอย่าลังเลเด็ดขาดในเรื่องของการงานหรือโอกาสใดๆที่มีผู้หยิบยื่นให้ให้มั่นใจให้ชัดเจนให้ตัดสินใจเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของตนเองเพราะนั่นหมายถึงจะมีความสำเร็จที่มั่นคงและโดดเด่นได้ในช่วงกลางเดือนเรียกได้ว่าดวงการงานเปิดทางรออะไรอยู่ได้รับสิ่งนั้นมีข่าวดีเรื่องการงานเกิดขึ้นเน้นย้ำว่ามั่นใจชัดเจนในการตัดสินใจไม่ลังเลนะคะให้เชื่อมั่นตัวเองค่ะเพราะคุณจะทำให้จะทำให้ดวงชะตาของคุณเรื่องการงานโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะเรื่องของการเงินจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาหรือเป็นลักษณะของเงินที่เกี่ยวข้องกับเงินมรดกเงินเกี่ยวข้องกับที่ดินอสังหาทรัพย์ที่อยู่อาศัยเป็นการซื้อมาขายไปหรือเป็นนายหน้าเป็นคนกลางหรือเป็นเงินที่ไปดิวไปติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ไว้เขามีโปรเจกต์ใหญ่ๆให้กับคุณคุณจะรับเงินก้อนนั้นแล้วคุณก็จะนำเงินก้อนนั้นมาต่อยอดออกดอกออกผลในเรื่องของการงานต่างๆเรียกได้ว่าดวงชะตาเปิดทางมีโชครับทรัพย์มีโชคลาภลาภลอยก็ได้หรือโชคด้านการเงินจากการเจรจาก็ได้เรียกได้ว่าโดดเด่นมากๆในเรื่องของการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนพฤษภาคมเลยนะคะต่อให้มีรายจ่ายนะคะอาจจะเป็นเรื่องของที่ดินเรื่องการลงทุนอะไรบางอย่างก็เป็นการวางแผนมากกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงการวางแผนเตรียมการต่างๆในเรื่องของการเงินนะซึ่งแนวโน้มก็มีทางที่ดีค่ะอะไรก็ตามที่ชาวราศีธนูได้ลงทุนก่อนหน้านี้เกิดผลลัพธ์ในช่วงเดือนนี้ละค่ะทิศทางมาดีเก้าเหรียญคือออกดอกออกผลมีความสำเร็จอุดมสม <coughs> อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินนะ วางแผนนะคะเรื่องการเงินคุณจะมีทิศทางที่ดีดวงเปิดทางทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินมีโชครับทรัพย์ร่ำรวยนะคะการงานก็ดูมั่นคงเน้นย้ำว่าชัดเจนในการตัดสินใจอย่างเดียวนะไม่ลังเลไม่ฟังเยอะและไม่ตัดสินใจสักทีไม่ได้นะคะห้ามลังเลอ่ะชาวราศีธนูลังเลไม่ได้นะคะคุณต้องชัดเจนและเชื่อมั่นในตัวเองทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงินเลยนะคะความรักคนมีคู่ค่ะไพ่เดอะซันมากระโดดเด่นอีกจะเป็นการช่วยเหลืออุปถัมภ์ support ซึ่งกันและกันกับคนรักคนในครอบครัวหรือเนื้อคู่เราเรียกได้ว่า เหมือนกับเราต้องการความช่วยเหลือเขาก็จะหยิบยื่นในเรื่องความช่วยเหลือมาให้ส่งเสริมสนับสนุนต่อยอดในเรื่องต่างๆที่กำลังคิดกำลังวางแผนกำลังเตรียมการหรือหากว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกันก็จะเป็นช่วงจังหวะในการปรับความเข้าใจได้ดีนะคะเรียกได้ว่าดวงความรักค่อนข้างลงตัวมีข่าวดีเกิดขึ้นในครอบครัวค่ะคนโสดพบรักจากการเดินทางหรือมีใครบางคนที่คุณคุยมานานแล้วยังไม่ได้เจอสักทีสองไม้เท้านี่หมายถึงว่าจะมีการนัดเจอกันเกิดขึ้นหรือมีการพบปะพูดคุยกันเกิดขึ้นและมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์นะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะก็เรียกได้ว่าดวงความรักคนโสดจะได้พูดคุยหรือความสัมพันธ์มีความก้าวหน้าเติบโต คุยกันเยอะๆ วางแผนเรื่องต่างๆ กันให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ จะทำให้คุณต่อยอดในเรื่องของความสุขความปรารถนาที่รอคอยและมีความมั่นคงเกิดขึ้นได้อาจจะแบบขยับสถานะจากคนคุยกลายเป็นตัวจริง จากตัวจริงกลายเป็นการสร้างครอบครัวร่วมกันก็ได้นะคะ สิ่งที่ควรระมัดระวังสุขภาพร่างกายค่ะ ความว้าวุ่นใจแหละค่ะ ช่วงนี้นะ ชาวราศีธนูบอกเลยค่ะ มีเรื่องให้คิดเยอะ มีเรื่องให้ทำหลายอย่างรอบด้านมากมายเต็มไปหมด ทั้งเรื่องงานส่วนตัว ทั้งเรื่องงานคนใกล้ตัว ทั้งเรื่องงานใหญ่ งานเล็ก งานที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นให้ งานนั้นงานนี้คือมีเข้ามาเต็มไปหมดเลย ขอให้คุณจัดสรรวางแผนในเรื่องของการงานดีๆ แล้วก็มั่นใจว่าเราสามารถจัดการบริหารเรื่องต่างๆ อย่างลงตัวได้อย่างดี เพราะนั่นจะทำให้คุณวางแผนมองถึงอนาคตได้อย่างชัดเจนด้วยเช่นกันเงินก็จะไหลมาเทมาเลยนะคะ เรียกได้ว่าดวงเปิดทางมั่นใจเชื่อมั่นอย่างเดียว ระวังเรื่องของสุขภาพเหมือนกันนะคะ เพราะบางทีถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอทำงานเยอะนอนหลับระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่อาจคาดไม่ถึงนะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะมันมันว้าวุ่นใจบางทีคิดนู่นคิดนี่คิดมากมายเต็มไปหมด เผลอไผลไปขับรถหรือทำอะไรอยู่และไม่ทันระวัง ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ก็ต้องระวังตัวด้วยแล้วกันนะคะนี่คือดวงชะตาของคุณค่ะ ชาวราศีธนูที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนพฤษภาคมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรัก แล้วกลับเข้าใจได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ